สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกๆท่านค่ะ กยท.เดินหน้ามอบประกันอุบัติเหตุชาวสวนยางต่อรับสินไหมภายใน 45 วันทำการ นายณกร ตันกวิรพัฒน์ ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่ากยท.ดำเนินการจัดทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกยท.จำนวนกว่า 1.4 รายนะคะ เพื่อเป็นสวัสดิการให้เกษตรกรชาวสวนยางตามมาตรา 49 วงเล็บ 5 ของพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2558 โดยให้การคุ้มครองกรณีสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพถาวรอย่างสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ ถูกฆาตกรรม ถูกทำร้ายร่างกาย และอุบัติเหตุจากการขับขี่โดยสารรถยนต์ สูงสุดรายละ 500,000 บาทนะคะ นอกจากนี้ยังได้ขยายการคุ้มครองอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่โดยสารรถจักรยานยนต์ สูงสุดรายละ 250,000 บาท โดยจะได้รับสินไหมอุบัติเหตุ ภายใน 45 วันทำการ นับจากวันที่บริษัทได้รับเอกสารครบถ้วนและถูกต้อง นอกจากนี้กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าปลงศพรายละ 30,000 บาท ซึ่งประกันจ่ายค่าปลงศพให้ภายใน 15 วันทำการ และกยท.จะมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทกรณีเกษตรกรชาวสวนยางเสียชีวิตอีกรายละ 3,000 บาท โดยเป็นเงินจากกองทุนพัฒนายางพารา มาตรา 49 วงเล็บ 5 เพื่อเป็นสวัสดิการของเกษตรกรชาวสวนยางเพิ่มเติมด้วย เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.สามารถตรวจสอบสิทธิประกันเกษตรกรได้ทางเว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทย www.raot.co.th หากเกษตรกรชาวสวนยางประสบเหตุ สามารถแจ้งกยท.ในพื้นที่เพื่อรวบรวมเอกสารและส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ช่วยลดขั้นตอนให้ผู้รับผลประโยชน์ได้รับเงินเอาประกันรวดเร็วยิ่งขึ้น ผู้ว่าการกยท.กล่าวนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทีมข่าวประชาสัมพันธ์กยท.นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ